ของใดมันมีแต่ดอกเฒ่าๆเนาะ
อืม
นี่ไง
ของแม่ก็
นี่ก็ดอกเฒ่าคือกันเลยนะ มาจากโมงจากย่ามเลยนี่
มาฮอดปีจักโมงนะ
โอ้ยแจ้งคน
ตีห้าแจ้ง
เท่ มื้อเช้าก็เรียนเข้ามานี่มันหกโมงใครเห็นบ่
เจ็ดมาจอดเข้าหนึ่งเลยคือเห็นอุ่นมาก
เท่ อ๋อ
มันมามาตะบอลหนองบอบ่ มาแต่ไสก่อน
ผมบ่อยู่บ้านกุดค่า ครับผม โอ้มาทุกคนเลย
เห็ดอะไร
ก็แดง
ฮะ
สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้ครับมาพอบ่าวร่องคือเก่ากับมื้อนี้พามา เบิ่ง บรรยากาศเก็บเห็ดนะครับทาง บ้านโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ครับ มื้อนี้วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง มื้อนี้คนก็มาหลายเนาะ ไปเบิ่งกันว่าจะเป็นยังไงมื้อนี้ นี่คนก็มาหลายคือเก่าพี่น้อง โอ้เพิ่นได้เต็มคุเต็มถังแล้วนะ
กำลังสิเว้าพื้น
โอ้ เก็บเอาเก็บเอาเถอะครับ โอ้นี่ได้ เต็มกระตาแล้ว โอ้เจ้านี่เต็มถังเลยครับเนี่ย มีแต่หดเห็ดเห็ดคอ
มาแต่นาเนาะ
เย่ นี่เด้อนี่นี่ นี่นี่
ยางไปใส่น้ำ
โอ้คุณเต้นก็เก็บมึงนึงก็ได้หลายดอกครับเพิ่น เคลียร์น้ำเพิ่นนี่ น้องครับมื้อนี้มาเช้าครับเพิ่นเอ้า ผมไม่เห็นหน้ามุมดอกแรกของผมมื้อนี้ครับพี่น้อง เห็นหน้ามุมนะครับนี่ เห็นนะครับ ดอกที่สองของผมนะครับ เห็นหน้างัวแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาเช้าอยู่เลย เอาไปหกโมงแต่ว่าก็จะรถเต็มแล้วล่ะ คือส่งหนักๆครับ <laughs> โอ้ตะกร้าแม่งเราใหญ่เนาะ เก็บเครื่องตะกร้าครับตะกร้าใหญ่ <laughs> อ่ะ โอ้ นี่ไงได้จะเตรียมตะกร้าแล้ว เพิ่นก็บ่เอาเฮ็ดอิหยัง
เอาเห็ดหามุม
ฮะ
หนามุม
เพิ่นบ่เอาบ่ เพิ่นก็จะบอกเฮ็ดหน้ามุม หน้าวัวครับ หน้าวัวครับ ส่วนมากป่านี่จะเป็นเห็ดนาวัวกับเห็ด หยัง เห็ดกอครับ อืมนะครับเห็ดกอแดงหน่อยครับ ดอกน้อย ดอกเล็กๆนะครับโอ้ว่าซั่นเด้ โอ้ยบางคนก็บ่เอาเลยครับ บีที่มันเป็นเสียซะ โอ้เห็ดหยังครับนี่ ขาวเห็ดกอขาวบ่ครับนี่ มันก็จะบ่เอา โอ้ผมเอาเลยนี่ เนี่ยเห็ดหยัง
เฮ็ดอันขาวเฮ็ดคนพก
กินได้ปะ เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้า เพิ่นบ่เอาเลย โอ้หลังบ้านเขาเจ้าก็บ่เอาเห็ดนะครับเพิ่น เจ้าของบ้านเขาเจ้านี่ปลาไหลเขาเจ้า บ่เอาสุอยางแต่ว่าอยู่นี่เอา นี่เห็ดกอหน่อยนี่ มีปลาไหลเขาเจ้าเรียกเห็ดได้เนาะ
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดอันไหนเขาเจ้าก็บ่เอาเลย
เป็นเจ้าของถิ่น
อืม
เรียก กินได้
เห็ดหนังวัวเฒ่า ต้องเอาไปหรอกเอาไปที่นี่จ้ะเสียจ้ะ นั่นเป็นเสียแล้วไปหมดแล้วว่ามีเสีย ก็ครับ นี่ ดอกนี้กำลังสวยครับ ดอกก่อนมันก็แดงจัดอ่ะ เป็นอย่างนี้ สวย ดอกนี้ของเมืองนี่นะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ ดอกแรกของผมที่ไม่สวยนะครับถือว่าสวยของเรา เตรียมมาดอกหนึ่งเห็ด เห็ดขาวครับ ดินเห็ดขาว เอาหลายดอกคนก็จะเอา
บ่บ่บ่
นี่จังของเฮานี่ก็จะก็บ่เอาเลยเขาเจ้าได้บ่หลายแต่แม่มูนั้นเขาเจ้าเรียกเนาะ
อืม ได้คุณคู่
เฮาเอาหมดเอานี่ไงก็เอา
ก็ได้คุณคู่อยู่ด้วย
<coughs> พอดอกหนึ่งครับเนาะ อืม กำลังดอกตุ่มๆเลยครับ ดอกกำลังตุ่มเลย เห็ด ขาวเห็ดกอนะครับ <coughs> เอาเลยครับพอเห็นน้ำมุ่งแบบนั้น เห็นน้ำมุ่งนี่ให้บ้านก็เจ้านี่บ่เอานะครับสังเกตเบิ่งเขาเป็นบางคน พอเห็นก็เจ้าหลายก็เจ้าสามารถเลือกได้ อันนี้ก็เอาท่านเตรียมเนี่ยเก็บเลย นี่ก็ บ้านเขาบ่ใครบ่มีเห็ดบ่มีปลานะครับ เขาก็จะเลือกบ่ให้เลยนะ เขาเราอยู่บ่เนี่ย
อืมเอาเลย
นี่เห็นไหม
อืมเฮ็ดนั่นแหละ เฮ็ดนั่นแหละ
โอเค นี่ นี่เถาๆอยู่เต็มตาเขาเจ้าเรียก
ก็เธอบอกกันว่า
เขาก็เขาเจ้าเรียกได้ เขาเรียกพอใด เอาเก็บหมดเต็มใจเต็มตะกร้าตะกร้าแล้วครับ ตะกร้าตะกร้า น่าจะโคกเลยเนี่ย
สอง ลงมานี่
นี่บ่
แม่น
โอ้
เขาก็มาบ่
เบิ่งนะ
บ่ได้บ่ได้
ได้อยู่นี่ล่ะเครื่องอันนี้อยู่ ได้อยู่ครับ มันจะวางหกโมงแล้ว ได้อยู่ก็เครื่องนี่
ได้จักเที่ยงล่ะได้หลายบ่
เนี่ย
ได้บ่
ได้อยู่แห่งก็มีดอกเท่าๆแล้วเก็บดอกเขา
เอ
อืม้
ยเขาก็เอาโลดบักละ
<laughs> มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
น้องบ่อน้องหาน
น้องบอน้องหาน
น้องหานแม่ลูก
ครับผม
ไปกันแล้วก็
บ้านไหนมันน้นหอมบ่
เหมือนปะกอ
บ้านประกอโอ้ก็เห็นไม่ได้หลายอยู่นี่นี่ เกือบเต็มตา คือกันนี่แหละ เนาะ เป็นเห็ดขาวครับ นับดอกก็มันงามเลยครับอืม ดอกขาวๆครับนี่ เขานั่นแต่เถานะครับอันนี้ดอกสวยนะครับ ที่ดินเต็มเลย อีกหนึ่งดอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดอกน้อยๆแล้วครับ อืม
เห็นคนเขามาบุญบันบุญบันเนี่ย
ฮะ
เห็นคนเขามาบุญบันบุญบัน
อืม เห็ดหน้าบัวเท่านะครับ อืมบ่เท่าปานใดครับได้อยู่ดอก อืม ตัวน้อย ดอกน้อย โอ้ยใหญ่ สองดอก เด็ดขาไปเลย เหยียดขาเลย
ดิน
เห็นปะ
ดินเห็ดคุก
คก คกคก
มันเห็ดคุกนี่มันแต่ว่าบ่มันเห็ดคอ
พอเห็ดก็แดงครับดอกงามนะครับ อืม
เห็ดคอ
ก็แดง
นะ
ขอ ไปกับไปกลับมาอันยังได้อยู่นี่ เห็ดหน้าวัวนะครับอันนี้ดอก หนุ่มๆนะครับ อ่าครับ เห็ดคาเห็ดคก อันนี้หมูผมก็เอาแล้วครับอันนี้หมูผมก็กินด้วยกันนะครับ บางคนอาจจะบอกกินนะครับ เก็บเลยสองดอกพร้อมกัน ขาวหน่อยขาว ขาวเห็ดดินนะหนึ่งดอก นี่ดอกนึงก็แม่ ลองตุ่มๆนะครับ เคลียร์ดินออกกัน อืม โอ้ เอา ขาวลงตุ่มๆเลยครับ เก็บไปเลยครับ มันสวยๆกับนี่นมๆสาวๆเลย อืม เก็บอันนี้ นี่อยู่ใน โอ้ในปุ่มใหม่ เห็ดขาวเลยครับ ขาวเห็ดดินนะครับเนี่ย นุ่มๆครับ อยู่ข้างๆกันครับมีอีกดอกนึงเป็นเห็ด เห็ดข่าเห็ดคกครับโอ้ โอ้ เห็ดดินครับเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดกอขาว นี่ สองดอกครับสองดอกน้ำกัน ไปเลย ในตะกร้ามาใส่เห็ดนี่ อยู่ห้องเดียวครับเนาะ เดียวเลย สี่ห้าดอก เนี่ย แม่นวะ กินมาแม่นแน่เนาะ เห็นหนังวัวครับดอกนึงครับนี่บ่แก่ครับเนาะ นี่ใช้ได้เลย พอดีพอดีพอดีโอเค ตามมาครับ ลงเข่งไปเลย โอ้ยเห็ด ขาวเห็ดดินดอกนึง อยู่ข้างในเดียวไปเห็น ก็เลยครับ เอามันตุ่มๆเด็กๆ แบบนึงครับ เห็ดดิน อันนี้ก็ แก่หน่อยนึงไอ้ที่เราครับ เห็ดดินครับ อันนี้ได้หลายดอกเลย พอหลายดอกนี่ครับ มันมีห้อยก้นเขียนะ มีใบตองกรุง มีลาย พอแล้ว ดอกนึงครับเห็ดดินอีกดอกนึงครับ ไม่ไม้ปิดไว้ยังดี มาสรุปเห็ดเมื่อนี้ครับเนี่ยใช้เวลาเก็บไปประมาณสามชั่วโมงครึ่ง มื้อนี้มาจากเช้าได้ สองตากลัว รวมใส่เต็มมันก็จะสองตาพอดีละเนาะ เห็ดเถาเห็ดนมนะครับเอาหมดมันจะได้เตรียมตะกร้าเร็วๆ นะครับนี่เป็นบรรยากาศเก็บเห็ดมื้อนี้ครับ นี่นะพี่น้องเป็นบรรยากาศมื้อนี้ มื้อนี้มันจะเช้าก็ได้เห็ดหลายอยู่ เห็ดเริ่มบ่ายแล้ว มีข้อตัวรับแล้วสวัสดีครับกลับบ้านแล้ว